ขออนุญาตรีวิวงานให้ลูกค้าดูนิดนึงนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมรีวิวกล้อง Panasonic Lumix นะครับ เป็นกล้องคอมแพคธรรมดาทั่วไปครับผม พอดีลูกค้าซื้อไปแล้วบางทีใช้งานไม่เป็น เดี๋ยวเรารีวิวให้ดูนิดนึงเบื้องต้นนะครับ กล้องคอมแพคทั่วไปไม่มีอะไรมากมายนะครับผมก็ ตัวนี้เป็น ดี เอ็ม ซี ขีด เอฟ เอช ห้า นะครับ เหมือนกล้องทั่วไปนะครับอ่ะมาดูกันนิดนึง การใช้งานนะครับผม ไม่มีอะไรมากฮะข้างบนจะมีปุ่มอยู่ on off นะครับ เปิดเครื่องก็ขั้นตอนแรกเลย ก็กดมาที่ on หลักการง่ายๆครับผม กดมาที่ on เลยครับผม ปุ๊บเลนส์ก็จะเปิดออกมาอย่างเงี้ยฮะตามนี้เลยนะครับ ซูมมันก็จะจะอยู่ตรงนี้ครับ ประมาณข้างบนนี่แหละครับผม นะซูมเข้าซูมออกอะไรอย่างเงี้ย ก็ตามที่เรานะฮะอย่าเอาใกล้เอาไกลนะครับ ชัตเตอร์ก็อยู่ประมาณนี้ครับ มาตรฐานทั่วไปเลยไม่มีอะไรมากมาย อ่ะเวลาเราถ่ายนะครับผม เวลาถ่ายเนี่ยกล้องดิจิตอลคอมแพคหรือกล้องดิจิตอลทั่วไปเลยนะ หลักการ การจับโฟกัสให้เรากดเบาๆที่ชัตเตอร์นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเลื่อนมือนิดนึงเดี๋ยวมันจะบัง กดเบาๆชัตเตอร์ที่โฟกัสนะครับ แตะเบาๆหนึ่งครั้งปุ๊บมันจะขึ้นสีเขียวล็อกอยู่ข้างบนนะครับ สังเกตไหมจะมีสีเขียว ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะ อ่ะมันจะมีสีเขียวอยู่ ถ้าสีเขียวล็อก เราไม่ต้องปล่อยมือออกนะครับผมกดย้ำได้เลยนะ กดย้ำ อ่าอันนี้คือถ่ายละเขาจะล็อกโฟกัส นะครับ หลักการง่ายๆเลยครับ ภาพชัดไม่ชัดเนี่ยอยู่ที่นี่เลยชัตเตอร์กดเบาๆหนึ่งครั้ง กดเบาๆหนึ่งครั้ง นะครับ ไม่ต้องกดย้ำลงแรงนะ อันเนี้ยเขาจะล็อกโฟกัส เรากดเบาๆหนึ่งครั้งปุ๊บ สีเขียวข้างในมันล็อกโฟกัสแล้วใช่ไหมครับ เรากดย้ำได้เลย นั่นคือถ่ายละเรียบร้อยครับผม อันนี้ตั้ง auto ไว้ให้เรียบร้อยนะ แฟลชเฟิร์ดออกอะไรออกหมด ถ้าเกิดไม่เอาแฟลชอะไรก็มันมีลูกศรอยู่ตรงเนี้ยข้างๆเนี้ย ถ้าไม่เอาแฟลชก็เนี่ยฮะกดที่คำมันจะเป็นรูปสายฟ้าเนี่ยเออเป็นรูปสายฟ้าเนี่ย ถ้าคุณไม่เอาแฟลชคุณก็กดลงมาข้างล่าง เนี่ยที่เป็นรูป กากบาทแฟลชคุณก็กดโอเคไปเลย อันนี้คือกดยังไงแฟลชก็ไม่ออก นะครับ แต่ถ้าง่ายตั้งเป็น auto นะ ถ้ามืดเดี๋ยวแฟลชมันออกเองอัตโนมัติ เนี่ยครับ เป็น auto ครับ เนี่ยสายฟ้าแล้วก็ตัว A สายฟ้าตัว A นี่คือ auto นะ กดโอเคไป เนี่ยฮะ ถ่ายปุ๊บ กดเบาๆที่ชัตเตอร์หนึ่งครั้ง ล็อกโฟกัสแล้วไม่ต้องปล่อยมือออก กดย้ำได้เลย เนี่ยครับ อ่ะเวลาดูภาพนะครับผมสังเกตด้วยตรงข้างๆนะมันจะมีเป็นลูกศรสามเหลี่ยมนะอันนี้คือดูภาพนะกดลงมาข้างล่างครับ นะจะดูรูปที่เราถ่ายซ้ายขวาก็เลื่อนไปเลยนะครับรูปที่เราถ่ายเนี่ยครับ เดินหน้าถอยหลัง อย่างเงี้ยรูปที่เราถ่ายไปเมื่อกี้นี่ สมมุติเราอยากลบภาพที่เราไม่เอาละอ่ะผมไม่เอารูปนี้ละ กดที่ถังขยะครับข้างล่าง นะครับแล้วก็จะมีคำอย่างเงี้ยภาษาญี่ปุ่นนะตัวเนี้ย ไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจมัน กดเลื่อนมาตรงนี้นี่ กดซ้ายเลื่อนมานี่ตรงนี้ครับ แล้วกดที่ปุ่มกลาง เนี่ยครับรูปที่เราจะล้างมันก็ลบไปแล้วครับ อ่ะเอาอีกทีนึงไม่เอารูปนี้ กดที่ถังขยะกดเลื่อนซ้าย เนี่ยครับมันจะอยู่คำว่าอย่างนี้นะครับ แล้วกด เนี่ยครับเรียบร้อยลบ ถังขยะซ้ายกลางลบ อ่ะไม่มีรูปแล้วลบออกหมดละ คราวนี้กลับไปถ่ายรูปปกติก็เลื่อนมาที่รูปกล้องข้างบน เนี่ยครับ เหมือนเดิมฮะก็ถ่ายได้เลยนะตามที่แจ้งไปขั้นตอนแรก ปิดเครื่องก็ ข้างบนครับ ออฟ ปึ๊บแค่นั้นเองไม่มีอะไร อันนี้คืออ่ะมาดูตรง เดี๋ยวเราชาร์จแบตนิดนึง ข้างล่างเนี่ยนะครับผมจะเห็นเป็นตัวล็อกอยู่นะครับกดตัวล็อกออกมานะฮะข้างในก็จะมีตัวล็อกสีขาวอยู่อันนึง กดตัวล็อกออกมาปุ๊บเนี่ยแบตก็เด้งออกมา ไอ้ชาร์จแบตนี่ ผมทำไว้ให้ดูแล้วมั้งคลิปหนึ่งนะครับ ก็เอาไปชาร์จกับตัวชาร์จที่มันเป็นตัวหนีบได้เลยนะครับ บวกลบนะครับที่บอก มันมีคลิปอยู่นะครับผมให้ดูไงก็ดูในคลิปใน YouTube ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ใส่แบตกลับคืนใส่แบตกลับคืนก็ ก็ข้างในมีเขี้ยวอยู่ถ้าเราจำไม่ได้ว่าต้องใส่ฝั่งไหนก็ดูข้างในแล้วกันมันจะมีแผ่นเหล็กอยู่นะครับอันนี้ก็มีเขี้ยวอยู่ก็แผ่นเหล็กกับตรงกับเขี้ยว ก็ล็อกเข้าไปแค่นั้นเองนะครับเมมก็ถ้าจะเอาเมมออกก็กดปุ๊บมันก็สไลด์ออกมา มันเด้งออกมาเลย นะฮะใส่ก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมปกติไม่มีอะไรใส่ถูกทางแค่นั้นเองใส่ถูกทางก็เข้าใส่ไม่ถูกทางมันก็ไม่เข้าปิดล็อกครับปกติไม่มีอะไรนะฮะ ครับผม อันนี้คร่าวๆนะผมไม่ได้เจาะลึกแบบเมนูข้างในให้ดูนะครับเอาแบบใช้งานแบบหลักๆเลยดีกว่านะง่ายๆไม่มีอะไรแค่นั้นเอง กดถ่ายได้ ลบได้ ดูภาพได้แค่นั้นเองนะครับ ถ้ายังไงถ้าเล่นเมนูก็เข้าไปศึกษาดูเลยนี่นะ เมนู เอ่อ เมนู เออ นี่ตรงนี้นะครับ แล้วเข้าไปที่เนี่ยฟันเฟือง แต่ตัวนี้มันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ ถ้าเกิดอยากรู้อะไรลึกๆก็เอาแอปในมือถือแปลนะครับ ส่องได้นะ แต่ถ้าเกิดตั้ง auto มันก็ไม่ต้องทำอะไรมากมายก็ auto ยิงอย่างเดียวนะครับ แค่นั้นเองไม่มีอะไร ไม่มีอะไรมากมาย นะฮะ ขอบคุณครับ แค่นี้นะ เอาแบบคร่าวๆก่อนนะครับ พอให้เรารู้เรื่องก่อนนะ ขอบคุณครับ